เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ค่ะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวราวุธศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.พร้อมด้วยนายอนุกูลปีดแก้ว ปลัดพม.ลงพื้นที่เกิดเหตุ รถบัสนักเรียนประสบอุบัติเหตุไฟไหม้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โดยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า กระทรวงพม.ได้ให้เจ้าหน้าที่ทีมสหวิชาชีพ รวมทั้งนักจิตวิทยาเข้าประกบน้องๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องๆที่อยู่ในจังหวัดอุทัยธานี ครอบครัวของน้องๆที่ได้รับผลกระทบ ครอบครัวผู้เสียชีวิต และให้ดูว่าน้องแต่ละคนนั้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ หรือญาติพี่น้องอย่างไร เพราะตอนนี้คนที่ยังอยู่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเยียวยา เราไม่พูดถึงเรื่องตัวเงิน เราพูดถึงเรื่องความรู้สึกที่ว่าคนที่ยังอยู่นั้น นอกจากครอบครัวของน้องๆแล้ว ทราบว่ามีคุณครูที่เสียชีวิตด้วย โดยเราได้ระดมเจ้าหน้าที่พม.นอกจากในจังหวัดอุทัยธานีแล้ว ยังมีจังหวัดใกล้เคียง อาทิ จังหวัดนครสวรรค์ สุพรรณบุรี และสิงห์บุรี เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องประกบน้องๆทุกคนอย่างใกล้ชิด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยให้ทีมเจ้าหน้าที่พม.เข้าไปดูแลแล้วค่ะ ต่อมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา นายวราวุธกล่าวกับเจ้าหน้าที่ทีมสหวิชาชีพของพม.ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ดังกล่าวว่า ขอบคุณพวกเราทุกคนที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่กันอย่างหนัก และขอให้ดูเป็นรายเคส เพราะดูจากสภาพร่างกายแล้ว บางคนอาจดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ต้องดูที่สภาพจิตใจเป็นหลักโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการหรือมีความรู้สึกที่ไม่ดีจากเหตุการณ์ โดยเฉพาะเด็กทั้ง สิบหก ราย ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดไปสักพักใหญ่ เพราะเมื่อผ่านไประยะหนึ่ง บางคนอาจเกิดเหตุการณ์ฝันร้าย ขอให้ทีมเราประสานงานอย่างใกล้ชิด กับนักจิตวิทยาเด็ก และประสานงานกับพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุทัยธานี เพื่อประสานงานอย่างใกล้ชิดกับครอบครัว และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ กดติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN